โอ้ ทำไมมันเช้าเร็วแล้ววะ
เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ เราจะมาเล่า ประวัติของดารา เอ วี ที่ชื่อว่า Yura Kano นะครับ Yura Kano เขาเธอ เกิดวันที่ วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ซึ่ง ก็ใกล้ถึงวันเกิดของเธอแล้ว อีกไม่กี่วันนี้เอง อายุของเธอตอนนี้ก็จะประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ ลองเอา หนึ่งเก้าเก้าแปด ไปลบปีปัจจุบันดู แล้วก็ความสูงของเธอ หนึ่งร้อยห้าสิบหก เซนติเมตร เตี้ยอยู่นะ เออ แล้วก็ สัดส่วนของเธอนั้นก็คือ สามสิบสอง ยี่สิบสาม สามสิบสี่ ครับดีนั่นเอง ครับดี ซึ่งเธอนั้นเปิดตัวครั้งแรกพร้อมกับ ลุคเด็กสาวใสๆน่ารัก ไร้เดียงสา แถมมีสัดส่วนและรูปร่างหน้าตาที่น่ารัก หนุ่มๆโลลิคอนคือห้ามพลาดเด็ดขาดเลย นะ กับ ผู้หญิงคนนี้ ฝากติดตามผลงานของเธอด้วย หนุ่มๆคงจะชอบไม่น้อยก็มากเนาะ ขนาดผมยังชอบเลย อ่า ก็วันนี้ผมก็มาแค่นี้นะครับ สุดท้ายไปดูรูปของเธอกันเลย ไป บ๊ายบายครับ